สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ พบกับป้อมอีกแล้วค่ะ เด็กๆเบื่อหรือยัง ไม่ได้มาโรงเรียนเลยอยู่บ้านกันทุกวันเนี่ยนะคะทำอะไรกันบ้างนะแต่ป้อมว่านะ เด็กๆต้องมีของเล่นให้เล่นเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ เหมือนอย่างมาโรงเรียนเราเนี่ยของเล่นก็เยอะ แต่รอก่อนนะคะ ของเล่นพวกนี้มาโรงเรียนแล้วเราถึงจะได้เล่นกันนะคะ ตอนนี้เด็กอยู่บ้านก็มีของเล่นเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างเอ่ย มีตุ๊กตา มีหุ่นยนต์ มีลูกบอล แล้วก็มีอะไรอีกคะ เยอะแยะไปหมดเลยที่เด็กๆจะเล่นได้ เด็กๆเล่นให้เป็นประโยชน์เลยค่ะนะคะ เด็กๆเวลาก่อนจะเล่นของเล่นนะคะ เด็กๆต้องล้างมือก่อนใช่ไหมคะลูก แล้วหลังจากเล่นของเล่นเสร็จแล้ว เด็กๆก็ต้องล้างมือเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆเล่นแล้วให้สนุกสนานมีความสุขมากๆเลย เด็กๆคะเล่นของเล่นใช่ไหมคะ เยอะแยะมากเลย เวลาเราเล่นของเล่นเสร็จแล้วต้องทำยังไงคะ ต้องเก็บค่ะ เล่นของเล่นแล้วรู้จักเก็บนะคะ จะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่เลยช่วยคุณพ่อคุณแม่เก็บ เวลาเราเก็บของเล่นนะคะ เราจะเก็บไว้บนชั้นวางของ หรือจะเก็บเข้าตู้ก็แล้วแต่นะคะ เด็กๆ เด็กๆต้องเรียงค่ะลูก เรียงจากเตี้ยไปหาสูงนะคะ เรียงจากเตี้ยไปหาสูง เพราะว่าเวลาเราจะเล่นใหม่ เราจะไปหยิบของเล่น เราจะได้หยิบมันได้ง่าย ๆนะคะ ไม่ต้องรื้อออกมาทั้งตู้ค่ะนะคะ เด็กๆ แล้วเวลาที่เราเก็บของเล่นเสร็จแล้ว เราต้องทำยังไงคะ เราจะต้องล้างมือค่ะ ล้างมือให้สะอาดก่อนเลย รู้จักการเก็บของเล่นกันแล้วใช่ไหมคะ เวลาเราเก็บของเล่น เราจะเรียงจากเตี้ยไปหาสูง เด็กๆรู้แล้ว เพราะว่าเราจะได้หยิบมาเล่นได้ใหม่ง่าย ๆ ใช่ไหมคะ ไม่ต้องไปรื้อทั้งหมดออกมาเลย ทีนี้นะคะ เมื่อเราเรียงจากเตี้ยไปหาสูงแล้วเป็นของเล่น แต่ถ้าเราจะเรียงลำดับนะคะ เด็กๆ เรียงลำดับเราก็จะเรียงจากสิ่งของ โดยการเรียงจากต่ำกลางแล้วก็สูงนะคะ ต่ำกลางแล้วก็สูง เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าเราจะเรียนยังไงนะ ไปเลยค่ะ วันนี้นะคะว่อมจะมีกิจกรรมคณิตศาสตร์นะคะ ทักษะการเรียงลำดับจากต่ำไปหาสูงมาฝากเด็กๆ พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ พร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วใช่ไหมครูป้อมก็จะให้ดูนะคะนี่เลยค่ะครูป้อมมีขวดน้ำนะคะขวดน้ำของครูป้อมนะคะขนาดนี้แล้วใส่น้ำสีอะไรคะเด็กๆสีชมพู เห็นไหมคะแล้วครูป้อมก็มีอีกขวดหนึ่งค่ะมาวางคู่กันเลยเด็กๆขาลองดูสิคะขวดมันเท่ากันไหมคะ มันเท่ากันแล้วน้ำสีเดียวกันไหมคะสีเดียวกันด้วยน้ำสีชมพูแต่เด็กๆดูนะคะระดับน้ำเนี่ยค่ะระดับน้ำนะคะที่ครูป้อมขีดสีดำไว้เนี่ยนะคะเท่ากันไหมคะเด็กๆเด็กๆขาระดับน้ำนะคะมันไม่เท่ากันใช่ไหมสองขวดตรงนี้เป็นยังไงคะเด็กๆตรงนี้สูงตรงนี้ต่ำใช่ไหมคะขวดนี้สูงและก็ขวดนี้ต่ำเด็กๆเปรียบเทียบได้เลยค่ะระหว่างสองขวดนี้นะคะมันไม่เท่ากัน อันนี้เป็นไงคะเด็กๆขวดนี้ต่ำขวดนี้สูงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่ำ สูง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆรู้จักไว้ใช่ไหมคะว่าต่ำกับสูงเป็นยังไงถ้าครูป้อมมีอีกขวดหนึ่งนะคะมาฝากให้เด็กๆดูอ้าวเด็กๆดูนะคะขวดใหม่ของครูป้อมนะคะจะมีระดับน้ำขนาดนี้นะคะเด็กควรจะตั้งไว้ตรงไหนดีนะตั้งตรงนี้หรือว่าตั้งตรงนี้ดีเด็กๆว่าควรจะตั้งไว้ตรงไหนคะเอ๋ มันก็ไม่สวยนะคะมันไม่เรียงเด็กๆเห็นไหมคะว่ามันไม่เรียงลำดับนะจากต่ำไปหาสูงเอาใหม่ค่ะว่องจะลองมาตั้งใหม่นะคะเอ๊ะตรงไหนดีนะถ้าเราขยายไป เป็นยังไงคะเด็กๆต่ำกลางแล้วก็สูงถูกต้องไหมเอ่ยไหนใครว่าถูกต้องยกมือเก่งมากเลยค่ะถูกต้องใช่ไหมคะต่ำกลางแล้วก็สูงดูจากระดับน้ำของน้ำสีชมพูนะคะนี่ขีดเส้นตรงนี้เส้นตรงนี้เส้นดำตรงนี้เส้นดำก็อยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะเด็กๆค่ะเอาไหมค่ะ1 2 3ต่ำกลางสูงรู้จักแล้วใช่ไหมคะการเรียงลำดับนะคะเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมนะคะเด็กๆอยากเล่นเกมไหมถ้าอยากเล่นแล้วเตรียมตัวค่ะ เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าขวดน้ำของป้อมมีตั้งหลายขวดเลยป้อมต้องการอาสาสมัคร2คนค่ะมาเล่นเกมนะคะใครพร้อมคะ ใน6ขวดนี้นะคะเด็กๆขาป้อมจะให้คนละ3ขวดเรียงลำดับนะคะจากต่ำกลางแล้วก็สูง คนหนึ่งใช้ได้แค่3ขวดเท่านั้นนะคะอย่าใช้มากกว่านั้นนะคะมันไม่ถูกต้อง3ขวดพออาสาสมัครค่ะไหนเอ่ยโอ้น้องทูนได้เลยค่ะน้องทูนได้1คนขออีก1คนค่ะ1คนใครนะใครนะน้องหมีมาเลยค่ะพร้อมแล้วมาเลยนะคะ อ้าวพร้อมไหมคะน้องหมีกับน้องทูน
เอาค่ะ
นะคะจำไว้เลยนะคะว่าเวลาเล่นเด็กๆเล่นได้แค่ขวด3ขวดเท่านั้นนะคะ ต่ำกลางแล้วก็สูงครูป้อมจะนับในเวลา1 2 3เท่านั้นนะคะให้เสร็จนะคะเสร็จแล้วยกมือขึ้นเลยพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
1 2
ของเราของเรา
3
ของเรา
มีไหนนะ เอ๊ะครูหมียังไม่เสร็จเลยนะ
ยังไม่เสร็จนะคะน้องหมี
เสร็จแล้วค่ะ
น้องหมียังไม่เสร็จใช่ไหมคะแต่น้องทูนเสร็จแล้วน้องทูนเรียงให้ตรงๆสิคะน้องทูน
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะเกือบนิดนึงนิดนึง
เอาค่ะ
เย้
แล้วเด็กๆว่าของใครชนะนะของใครทำได้ถูก
เราได้แล้ว
ของน้องเดเด
ต้องเอาน้องทูนก่อนกันแล้วกันค่ะน้องทูนเรียงจากไหนคะ
ต่ำ กลาง สูงค่ะคุณคร
เก่งมากเลยค่ะตบมือให้เพื่อนเลยค่ะ
ู เย้
อ้าวแล้วมาดูของน้องหมีนะคะน้อง
ของตัวเองไม่ถูกหรอก
เย้
หมีเรียงยังไงเอ่ยถูกต้องไหมคะ
สูง
ไหว
ต่ำ กลาง
ถูกไหมคะน้องหมี
ไม่เหมือนของครูทูเลยค่ะ
ที่ครูป้อมบอกว่าให้เรียงลำดับจากต่ำกลางแล้วก็สูงของน้องหมีถูกไหมคะ
ไม่ถูกค่ะคุณครูของ
ไม่ถูกค่ะ
โอเคค่ะ
น้องมีไม่ถูกค่ะ
ครูป้อมจะให้โอกาสใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
เย้เย้เย้
เอาไหมคะเอาไหมคะ
เอาค่
เอาค่ะเอา
โอ
ะ
ค่ะ
เคพร้อมแล้วนะคะรอสักครู่ค่ะ เอาค่ะเริ่มเลยค่ะ 1
เรารีบเรารีบเลยเรารีบเลยเรารีบ
2 2แล้วค่ะน้องหมี2แล้ว 3
เย้ เราเสร็จแล้ว
โอ้ด้วยความภาคภูมิใจเลยนะคะเอาของน้องหมีก่อนกันแล้วกันนะคะน้องหมีน้องหมีบอกว่าสิคะจากต่ำไปหาสูงทำยังไงเอ่ย
ดูจากระดับน้ำนะ ต่ำกลาง สูง
เก่งมากเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วน้องทูนล่ะคะน้องทูนตอบสิคะ
ของน้องทูนจะดูจากระดับน้ำแล้วมีขีดด้วยนะคุณครู มีขีดดำๆอยู่ข้างหน้าด้วย
ใช่ค่ะใช่ขีดบอกระดับค่ะ
ขีดมันก็จะ ต่ำแล้วมันก็จะ กลางขีดขึ้นมาอีกแล้วมันก็จะยาวสูงๆค่ะคุณครู
โอ้โหแสดงว่าเก่งทั้งคู่เลยค่ะตบมือให้ตัวเองเลยค่ะ เยี่ยมมากเยี่ยมมากนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้การเรียงลำดับกันแล้วใช่ไหมคะทีนี้นะคะเด็กๆก็หาอุปกรณ์ที่บ้านเลยค่ะขวดน้ำมีนะคะเอามาเรียงลำดับเลยค่ะจากต่ำกลางแล้วก็สูงรบกวนคุณพ่อคุณแม่นะคะถ่ายคลิปตอนที่น้องทำกิจกรรมนะคะส่งมาให้ครูด้วย ป้อมนะคะมีการบ้านฝากเด็กๆนิดนึงค่ะให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกนะคะรถโดยสารคณิตศาสตร์1 ถึง 10ค่ะหน้าเดียวเท่านั้นเลยหน้านี้นะคะเด็กๆ หน้าหนึ่งนี้นะคะเด็กๆใช้สีเทียนที่ครูแจกไปแล้วก็ได้นะคะทำเลยค่ะใช้สีเทียนทำเสร็จแล้วเด็กๆก็ เก็บนะคะเก็บอุปกรณ์ทั้งหมดเลยแล้วก็ไปยังไงคะไปล้างมือให้สะอาดค่ะตอนนี้นะคะเชื้อโรคโควิดนะคะระบาดเยอะแยะเลยเด็กๆทำร่างกายให้สะอาดล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะคะเวลาที่ทำกิจกรรมต่างๆแล้วเราพบกันใหม่นะคะตอนเปิดเทอมค่ะเอางานมาฝากครูป้อมด้วยนะคะ